วันนี้นะคะพันก็มาถ่ายงานนะคะของ HoneyQ นะคะ เป็นคอลลาเจนนะคะนี่เลย แล้ววันนี้นะคะพันก็ เอามาด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ พันได้กินสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งคือเป็นตัว test เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย product ยังไม่ออกเลย พันกินตั้งแต่ product ยังไม่ออกเลยนะคะ ถ้าเป็น product จริงๆก็จะเป็นแบบนี้ซองก็จะเป็นสีนี้แบบอย่างนี้เลย นี้ก็เลยเอามากินด้วย กินง่ายๆนะคะเทแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง เป็นสีม่วง เหมือนกล่องเลย พอละลายน้ำก็คือละลายแบบง่ายมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นสูตร anti aging นะคะ คือที่เห็นพันผิวเด็กผิวนุ่มแบบนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ Honey Q นะคะ กินทุกวันค่ะช่วงนี้ รับรองว่าใครอยากมีผิวใส ผิวสวย ผิวนุ่ม ผิวเด็กนะคะ Honey Q ค่ะ กินง่ายอร่อยแล้วก็หอมมากค่ะ โอ้โห รับรองว่าคนที่แบบ อาจจะกินแบบอะไรยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพันมั่นใจว่าเนี้ยกินง่ายมากค่ะ ยังไงก็ ลองดูนะคะ อยากมีผิวเด็กแบบพันก็ลองดูค่ะ หอม